วันนี้ที่ประชุมศบคผ่อนคลายมาตรการเกี่ยวกับโควิดไปเยอะทีเดียวนะฮะ เอาสิ่งแรกก่อนนะฮะ อันนี้ไม่ผ่อนคลายแต่ว่าขยายครับ พรกฉุกเฉิน ขยายต่อไปอีกสองเดือนนะครับ ก็คือตั้งแต่หนึ่งกุมภาพันธ์ไปถึงสามสิบเอ็ดมีนาคม ปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ส่วนเรื่องของการผ่อนคลายมาตรการไปดูสีก่อนครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยมีสีส้มหกสิบเก้าจังหวัด ซึ่งถือว่าเป็นส่วนใหญ่ของประเทศใช่ไหม ตอนนี้คลายแล้วฮะจากสีส้มเป็นสีเหลืองฮะ สีส้มยังคงอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสี่ จังหวัด หกสิบเก้า เหลือ สี่สิบสี่ แล้วก็จะมีสีเหลืองเกิดขึ้นนะฮะ อีก ยี่สิบห้า จังหวัด ส่วนจังหวัดท่องเที่ยวนำร่องการท่องเที่ยว แปด จังหวัดยังคงเหมือนเดิมนะครับ ทำไมต้องอธิบายเรื่องของสี เพราะสีมีผลต่อมาตรการนะครับ เราโฟกัสไปที่จังหวัดที่มีพื้นที่สีเหลือง ซึ่งถือว่าผ่อนคลายจากส้มมาแล้วนะฮะ สิ่งที่ผ่อนคลายมามีอะไรบ้างนะครับอ่ะจังหวัดที่เป็นจังหวัดสีเหลือง ยี่สิบห้า จังหวัดผมขึ้นเอาไว้ให้แล้วนะฮะ ยี่สิบห้า จังหวัดนี้นะครับ ยกตัวอย่างแรกครับ จังหวัดของคุณนั้นสามารถในร้านอาหารนะ สามารถดื่มเหล้าได้นะครับ และก็มีการขยายเวลาฮะ จากเดิมเนี่ยให้ดื่มเหล้าได้แค่สามทุ่มเนาะ แหมมันกำลังติดพันเลย สามทุ่มก็ให้กลับบ้านแล้วนะฮะ จริงๆแล้วตอนนี้วันนี้ศบคผ่อนคลายให้แล้วฮะ ดื่มเหล้าได้จนถึงห้าทุ่ม จากเดิมสามทุ่มขยายเวลาเป็นถึงห้าทุ่มนะฮะ ให้คุณได้ดื่มเหล้าได้ แต่ครับ แต่ครับ ร้านอาหาร หรือว่าสถานที่ที่เปิดให้คุณดื่มเหล้าได้ ต้องผ่านมาตรฐานของชาพัฒน์และมาตรฐานต่างๆก่อนนะ ส่วนคนทำงานเนาะ อ่า คนทำงานมาตรการ work from home ใช่ไหม ให้หมด สามสิบเอ็ด มีนาคม ก็แล้วแต่ดุลพินิจของบริษัทคุณเลยว่าจะยังคงให้ work from home อยู่ หรือจะให้กลับมาทำงานปกติได้แล้ว แต่ยังไงนี่แค่ผ่อนคลายนะ แต่ตัวเลขมันน้อยลงก็จริง แต่ว่าป้องกันไว้ก่อน อย่าประมาทนะฮะ สำหรับเรื่องของการเดินทางจากต่างประเทศมา เรื่องของการตรวจต่างๆ เดี๋ยวรอฟังอีกคลิปหนึ่งนะครับวันนี้ที่ประชุมศบคผ่อนคลายมาตรการเกี่ยวกับโควิดไปเยอะทีเดียวนะฮะ เอาสิ่งแรกก่อนนะฮะ อันนี้ไม่ผ่อนคลายแต่ว่าขยายครับ พรกฉุกเฉิน ขยายต่อไปอีกสองเดือนนะครับ ก็คือตั้งแต่หนึ่งกุมภาพันธ์ไปถึงสามสิบเอ็ดมีนาคม ปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ส่วนเรื่องของการผ่อนคลายมาตรการไปดูสีก่อนครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยมีสีส้ม หกสิบเก้า จังหวัด ซึ่งถือว่าเป็นส่วนใหญ่ของประเทศใช่ไหม ตอนนี้คลายแล้วฮะจากสีส้มเป็นสีเหลืองฮะ สีส้มยังคงอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสี่ จังหวัด หกสิบเก้า เหลือ สี่สิบ สี่ แล้วก็จะมีสีเหลืองเกิดขึ้นนะฮะอีก ยี่สิบห้า จังหวัด ส่วนจังหวัดท่องเที่ยวนำร่องการท่องเที่ยว แปด จังหวัดยังคงเหมือนเดิมนะครับทำไมต้องอธิบายเรื่องของสี เพราะสีมีผลต่อมาตรการนะครับ เราโฟกัสไปที่จังหวัดที่มีพื้นที่สีเหลือง ซึ่งถือว่าผ่อนคลายจากส้มมาแล้วนะฮะ สิ่งที่ผ่อนคลายมามีอะไรบ้างนะครับอ่ะจังหวัดที่เป็นจังหวัดสีเหลือง ยี่สิบห้า จังหวัดผมขึ้นเอาไว้ให้แล้วนะฮะ ยี่สิบห้า จังหวัดนี้นะครับ ยกตัวอย่างแรกครับ จังหวัดของคุณนั้นสามารถในร้านอาหารนะ สามารถดื่มเหล้าได้นะครับ และก็มีการขยายเวลาฮะ จากเดิมเนี่ยให้ดื่มเหล้าได้แค่สามทุ่มเนาะ แหมมันกำลังติดพันเลย สามทุ่มก็ให้กลับบ้านแล้วนะฮะ จริงๆแล้วตอนนี้วันนี้ศบคผ่อนคลายให้แล้วฮะ ดื่มเหล้าได้จนถึงห้าทุ่ม จากเดิมสามทุ่มขยายเวลาเป็นถึงห้าทุ่มนะฮะ ให้คุณได้ดื่มเหล้าได้ แต่ครับ แต่ครับ ร้านอาหารหรือว่าสถานที่ที่เปิดให้คุณดื่มเหล้าได้ ต้องผ่านมาตรฐานของชาพัฒน์และมาตรฐานต่างๆก่อนนะ ส่วนคนทำงานเนาะ อ่า คนทำงานมาตรการ work from home ใช่ไหมให้หมด สามสิบเอ็ด มีนาคม ก็แล้วแต่ดุลพินิจของบริษัทคุณเลยว่าจะยังคงให้ work from home อยู่ หรือจะให้กลับมาทำงานปกติได้แล้ว แต่ยังไงนี่แค่ผ่อนคลายนะ แต่ตัวเลขมันน้อยลงก็จริง แต่ว่าป้องกันไว้ก่อน อย่าประมาทนะฮะ สำหรับเรื่องของการเดินทางจากต่างประเทศมา เรื่องของการตรวจต่างๆ เดี๋ยวรอฟังอีกคลิปหนึ่งนะครับ